สวัสดีค่ะ พบกับติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index Futures เนี่ยเราเออมองว่าตัว นักลงทุนเนี่ยน่าจะกลับมาให้น้ำหนักกับทิศทางของอัตราดอกเบี้ยสหรัฐอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยประธานเฟดสาขานิวยอร์กเนี่ยได้ออกมาส่งสัญญาณเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ ในขณะที่เงินเฟ้อล่าสุดของสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นต่ำกว่าที่คาดนะคะ ก็จะทำให้การขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ราคาน้ำมันดิบโลกเนี่ยได้ทะยานขึ้นต่อเนื่องนะคะ ท่ามกลางความคาดหวัง การประชุมของกลุ่ม โอเปก เดือนหน้านะคะ จะมีมาตรการจำกัดการผลิตน้ำมันนะคะ ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยช่วยประคองราคาหุ้นกลุ่มพลังงานแล้วก็ดัชนีนะคะ ต่างชาติกลับมาขายสุทธิในตลาดหุ้นไทยเป็นวันแรกในรอบ หก วันหลังสุดนะคะ รวมทั้งขายในฟิวเจอร์ต่อเนื่องนะคะ ทำให้ภาพดัชนีฟื้นตัวได้ค่อนข้างจำกัดนะคะ มองตัว เอส ห้าสิบ ยู สิบหก เนี่ยจะอยู่ในทิศทางซึมลงนะคะ แต่ยังน่าจะประคองตัวเหนือ เก้าเจ็ดสอง ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ลุ้นการฟื้นตัวไปทดสอบ เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดสอง ได้ เพราะฉะนั้นตัวสถานะลอง เอส ห้าสิบ ยู สิบหก ที่เปิดไว้ที่ เก้าแปดสี่ ตัดขาดทุนออกไปนะคะ ส่วนสถานะใหม่เนี่ยให้ลองที่ เก้าเจ็ดห้า จุดนะคะ เป้าหมายการทำกำไรก็คือ เก้าแปดสอง นะคะ จุดตัดขาดทุนหากหลุด เก้าเจ็ดสอง ค่ะ ตัว Single Stock Future นะคะ ตัว ซี พี เอฟ Future นะคะ ตัวนี้สัญญาณทางด้านเทคนิคเนี่ยของ ซี พี เอฟ ยู สิบหก ลอยตัวเหนือ อี เอ็ม เอ และระยะสั้นเครื่องมือตัวหลักๆให้สัญญาณซื้อในโซนที่เป็น bullish นะคะ แนวโน้มอยู่ในกรอบการฟื้นตัว ปัจจัยพื้นฐานของ ซี พี เอฟ เนี่ยประกาศกำไรไตรมาส สอง ปี ห้าเก้า ออกมาสดใสนะคะ จากการดำเนินงานที่ดีทั้งในกลุ่มสัตว์บกและสัตว์น้ำนะคะ แนวโน้ม การดำเนินงานในครึ่งปีหลังเนี่ยยังมีทิศทางที่ดีนะคะ ทั้งจากราคาขายที่ดีแล้วก็การฟื้นตัวของกลุ่มสัตว์น้ำนะคะ ในขณะที่ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารคาดว่าจะลดลง year on year นะคะ เปิดตัวลอง ซี พี เอฟ ยู สิบหก ที่ สามสิบจุดแปด นะคะ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบสามบาทสามสิบ นะคะ ตัดขาดทุนหากหลุด สามสิบจุดสาม ลงมาค่ะ จบการรายงานติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ